ขนาดว่าต้มแล้วยังไม่ค่อยละลายค่ะ
ใช่แต่สวยนะ เนื้อ น่าทาน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อ้อมด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้สี่โมงเย็นนะฮะ
เนี่ยออกด้วยออกด้วยถ่ายถ่ายลูกค้าหนูด้วยขาประจำขาประจำ
อ๋ออยากออกด้วย <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี
ใครดูนะพี่นะ
ฮะ
วันนี้มาถ่ายกะเพราเนื้อค่ะ
เออ นี่ฮะวันนี้ก็เลยมายืนรออยู่ตรงนี้ก่อน
มาถ่ายกะเพราเนื้อให้พี่ทองมาเตรียมอุปกรณ์
อยากไม่ใช่ยืนรอหรอก อยากจะถ่ายให้เพื่อนเห็น บรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะเพราะบางทีมาถ่ายแล้วก็ช่วงจังหวะที่
วันนี้เงียบค่ะ
พี่อ้อม
ผักรวม
เอ่อขายอยู่ตอนเช้า
ออกเรื่อยๆออกวันละสองคลิป
<laughs> นี่ฮะ เอฟ ซี จำได้ ฮะ
ที่
ช่องโดโด้พาเที่ยวครับพี่
ขึ้นเลยกดติดตามขึ้นตลอดเลยวันละสองคลิป
ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ
เชฟทอง เชฟทองแล้วก็เด้งขึ้นมาเลยโดโด้พาเที่ยว
อ่าใช่ ใช่
พี่กดติดตามอ่ะ
search คำว่าเชฟทองก็ได้
มันจะขึ้นตลอดดูเพลินๆ
ครับ
พี่แกงส้มกุ้งใส่อะไร
ก็
ผักรวม
ให้ดูภาพบรรยากาศช่วงบ่ายนะบางทีเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะบ่าย
เป็นไชเท้ากับคะน้า
จะมีกับข้าวไหมแต่วันนี้ที่พี่ที่ที่เห็นเนี่ยคือพี่อ้อมบอกว่า
กรอบที่เรา
วันนี้เงียบๆหน่อยธรรมดาป่านป่านนี้ก็จะ
วันนี้เงียบ
ก็จะเอ่อล่อยหลอไปมากกว่านี้แต่นี้ก็หมดไปเยอะแล้วฮะ
แต่วันช่วงหลังเทศกาลค่ะคนเขาไหว้กัน
ใช่ นี่ให้ดูปลาหมึก ปลาหมึกเขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรนะพี่อ้อม
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกตัวเล็กอะค่ะ
ฮะแต่เนี่ยพี่อ้อมบอกห้าร้อย
ปลาหมึกเล็กอะค่ะ กรอบ กุนเชียงเนาะ
นี่ซื้ออย่างอย่างดีมา
โลละห้าร้อยเนี่ยค่ะ
ไม่ โลละห้าร้อย
แต่ว่าไม่เค็ม
ไม่เค็มมาก
เอาถุงนึงก็ได้
นี่ฮะ
อร่อยพี่อร่อยไม่
เมนูนี้จะออกมาตอนบ่ายๆใช่ไหมฮะ
บ่ายๆค่ะ
ออกมาตอนบ่ายๆมาเสริมอะไรต่างๆอ่าครับ
ทอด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 วันละโล แต่ว่าทอดทุกวันช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ครับ ประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยอ่า
ตะกี้พอทอดกุนเชียงก็ตักไปแล้ว
พี่อ้อม พี่อ้อมบอกว่าตักหมดถาดเนี่ยได้กำไรถึงร้อยไหม
ร้อยหนึ่งค่ะได้ร้อยหนึ่ง
<laughs> ได้กำไรร้อยหนึ่ง <laughs> แล้วถ้าตักตักไม่ระวังตักไม่ดีปุ๊บ
ต้องระวังค่ะต้องระวัง
ขาดทุนไปด้วยซ้ำ
เพราะว่ามัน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 ไม่เค็มไงฮะแล้วลูกค้าก็คือเนี่ย
ใช่ ฮะฮะ ใช
เดี๋ยวเย็นนี้ก็ห่มด
ใช่
ได้ประมาณยี่สิบถุงเย็นนี้ก็หมด
ใช่ครับ ได้ประมาณยี่สิบถุงเอ่อมันจะมาเสริมตอนบ่ายๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆอยากทานก็มาดูตอนบ่ายนะฮะจะเป็นเมนูทอดๆแบบนี้
แต่วันนี้เงียบจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคือวันนี้นัดจะผัดกะเพราเนื้อเปื่อยเอาเนื้อเปื่อยเอาเอ็นมาผัดกะเพราทานกันเองไม่ไม่ใช่เมนูขายนะ <laughs> อยากทานนัดพี่อ้อมนัด เอ่อเชฟทองแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทานกันเป็นมื้อเย็นในร้าน เดี๋ยวเดินเดินไปดูข้างในนะครับพี่อ้อมครับเดี๋ยวเดินไปดูข้างใน
ค่ะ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 เชิญเลยค่ะเชิญเลย
พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวกินอะไรโดอยากกินอะไร
ข้าวผัดกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อนะอ่าไป
เนื้อ
โดชอบมาก อ่าสวัสดีครับประกอบ
จ้าสวัสดีค่ะ
ประกอบทอดปลาอยู่
ค่ะทอดปลาอยู่
อันอันนี้ก็คือเตรียมพรุ่งนี้นะฮะ
จ้า
เนี่ยบรรยากาศที่จะเตรียมในวันพรุ่งนี้โอ๊ยปลาดุก น่าทาน อยากทานทอดใหม่ๆน้ำปลามะนาวพริกนะสุดยอด
ค่ะน่าทาน
นี่อ่าสวัสดีครับเชฟครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอามืดเดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟเรียบร้อยครับ นี่เชฟกำลังเตรียมจะผัดกะเพราเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าบังเอิญใช่
เนื้อเปื่อยของเรา
แต่บังเอิญว่าลืมหยิบออกจากช่องฟรีซค่ะ
<laughs> นี่ฮะ
ก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยมาต้มให้มันละลาย
นี่ก็เป็นเนื้อเปื่อยกับเอ็นนะที่ทำเมนูเขียวหวานไปไปเมนูหนึ่งละ
ใช่วันนั้นเหลือเหลือจากเมนู
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมารังสรรค์ ผัดกะเพรา
ค่ะ
อืมสูตรเชฟทองมาดูนะฮะผัดกะเพราเนื้อเปื่อยแต่ตอนนี้เดี๋ยวละลายน้ำแข็งก่อนนะ
จ้ะละลายน้ำแข็งก่อนค่ะ
แต่ก็ดีเดี๋ยวให้มันเพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่ไม่เปื่อยมาก อย่างนี้ให้มันเปื่อยลงไปอีกนิดนึง
ใช่
เพราะมันเป็นเมนูผัด นี่ครับอืม ระหว่างรอเนื้อละลายนะครับมาดูบรรยากาศ ในช่วงบ่ายของของวัน
ค่ะ
วันที่พรุ่งนี้ต้องขายของ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
เตรียมปลาเตรียมอะไรไว้
เตรียม อ่าเตรียมพวกของที่จะต้องเตรียมไว้ผัดพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะต้องทอดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
คือคือมันจะเร็วกว่าที่เราจะทอดเช้า
นี่นี่ที่เห็นนี่คือปลากระพงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเนื้อปลากระพง
อ๋อเนื้อปลากระพงเตรียมเมนูอะไรครับเนี่ย
ต้องทอดทอดไว้ก่อนเป็นผัดชาค่ะ
อืมเดี๋ยวจะมีผัดฉ่า
ผัดฉ่าเป็นปลากระพงเป็นเนื้อปลากระพง เราทอดให้มันแห้งไว้หน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ อืมผัดฉ่าปลากระพงก็มีคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูตามดูคลิปคลิปเก่า
ใช่ค่ะมีไปแล้ว
อ่า มีไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะไข่เป็ดค่ะเดี๋ยว
<laughs> เตรียมไข่ดาว
อร่อย
อ่าไข่ดาวไข่เป็ดอร่อยแน่นอนครับ
ไข่เป็ด
กะเพราเนื้อต้องกับไข่ดาว
ใช
เดี๋ยววัน่นี้วันนี้ทานกันคนละสองฟองเลยค่ะวันนี้
โอ้สุดยอดครับ <laughs> นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนี่ให้ดูเนื้อที่ อุ่นนะละลายน้ำแข็งออกมาแล้ว
ค่ะอุ่นแล้วค่ะแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะหั่นแต่เดี๋ยว ดาวไข่ก่อน
ค่ะดาวไข่ก่อนค่ะ นะคะไข่เป็ด
อืมแดงนี่ครับ
อาจารย์ได้แบบไหนฮะกินเกรียมนะคะไข่หรือว่า
ผมผมชอบกรอบกรอบแต่ว่าไข่ดาวไข่แดงไม่สุก
กรอบอยู่ อ๋อกรอบไข่แดงไม่สุกนะคะ
ผมกับพี่โดโด้ชอบเหมือนกันใช่ ไข่ขาวกรอบไข่แดงไม่ค่อยสุก ไข่แดงแบบ อืม ไข่เป็ดน่าทาน
แก้วหมดสองถังแล้วเนาะ
อืม เขาเรียกว่าแบบดาวไทยเนาะไข่ดาวแบบไทย
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวรอให้มันกรอบ
ๆใช่
อันนี้ไข่ยังใหม่เวลาเราไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่ มันจะกลมๆค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ไข่ใหม่
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่ที่นี่คือสั่งอ่าไข่ที่ซื้อที่นี่เนี่ย จะเป็น สั่งมาใหม่ๆเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะใหม่ตลอดอาจารย์
ก็ที่พูดนี่คือหน้าร้านมีขายไข่เป็ดไข่ไก่ด้วยอ่า
ค่ะ
อืม อืมอันนี้แหละ เห็นเชฟทองเอาซ่อมเอาซ่อมมาเคลียร์
ค่ะเคลียร์ให้ไข่ขาวแตกค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ไข่มันยังใหม่
ๆอืม
บังเอิญไม่ได้เคลียร์เวลาดาวมาไข่มันก็จะเป็นก้อนๆกลมๆ
ใช่
คือมันจะไม่กระจายไงฮะ
คือวุ้นวุ้นมันมันมันยัง
ใช่ใช่มันเป็นก้อน
เหนียวอยู่ อ่าเคล็ดลับเคล็ดลับ
เราต้องเคลียร์ เคลียร์ไข่ขาวให้แตก แล้วเราก็จะได้ไข่ฟองฟองฟองใหญ่ขึ้น
อ่าฟองสวย
ค่ะ แต่ว่าคือสามสี่ฟองก็คือไม่ได้นี่
พอซ่อมซ่อมหาซ่อมไม่ได้
ค่ะ ก็เลย
อ่าเนี่ยมาดูอันนี้ฮะ อืม
ทำไมไม่แตกล่ะบองเมื่อกี้แตก
แต่ก็สวย ที่กระทะด้วยล่ะ แต่กระใบเนี้ยสวยกว่าใครอะเชฟ
เหี่ยวแล้วฮะ
สวยกว่าใคร
เหลือไข่นะคะ
อ่า เนื้อเปื่อยครับเตรียมจะผัดกะเพรากัน
ขนาดว่าต้มแล้วยังไม่ค่อยละลายค่ะ
ใช่แต่สวยนะ เนื้อ น่าทาน ผัดกะเพราเนื้อเปื่อย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเชฟจะผัด แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> แล้วผมไปเจอแล้วเชฟเอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งลูกชิ้นเนื้อ
อ๋อใช่ค่ะ
เขาทำเอง
ใช่ใช่วันนั้นหนูดูอยู่อาจารย์น่าทานค่ะน่าทาน
ดูใช่ไหมเขาทำเอง ผม
น่าทานนี่ยังจะชวนพี่เล็กไปทานอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
อยู่ตรงแถวสายหนึ่งฮะใช่
สายหนึ่ง
ไปจะไปวันไหนเดี๋ยวพาไปเชฟว่างวันไหน
อืม ส่วนมากหนูจะวันพุธแล้วค่ะอาจารย์
เดี๋ยวพาไป วันที่หยุดใช่ไหม
ใช่
แล้วจะไปตอนไหนอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะพาไป
น่าน่าทานค่ะน่าทาน
แล้ว แต่ที่ผมบอกเนี่ยผมหาเจ้าไหนที่ลูกชิ้นเขาทำเองแล้วอร่อยนะ
อื ม
ผมจะซื้อเข้ามาแล้วก็มาทำยำ
อ๋อ
ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ทำยำอ่ะ เคยทานไหมเชฟทองเคยทานไหม
ยังไม่เคยทานค่ะยำยำยำลูกชิ้นเนื้อ
เอามายำยำแบบใส่หอมใหญ่ใส่
ใส่ไอ
มะเขือเทศนี่แหละ
แล้วก็ใบขึ้นช่ายไปหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
นึกภาพออกใช่ไหม ใช่แต่ว่า
นึกภาพว่าหนูก็ชอบทานอยู่ค่ะยำส่วนมากก็เป็นลูกชิ้นหมูทั่วไปเนี่ยค่ะ
ใช่แต่ว่าหาทานยากไงไม่ค่อยมีใครทำไงลูกชิ้นเนื้อ
แล้วก็ยำเสร็จแล้วก็แตงกวาแช่เย็นนะ
ใช่ใช่
แกล้ม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมซื้อมาแล้วมาทำมาทำทานกันที่นี่แหละ
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
<laughs>
ว่าจะชวนพี่เล็กไปเพราะพี่เล็กก็สายเนื้อเหมือนกันค่ะ
อ่า งั้นบอกวันวันไหนวันไหนเชฟจะวันไหนโทรบอกผมเลยเดี๋ยวพาไป อืม
วันพุธอาจารย์จะไม่ว่างอะสิคะ
กี่โมงจะไปถ้าไปไปกี่โมง
ส่วนมากก็สายสายหน่อยเขาเปิดร้านกี่โมงนะอาจารย์
เขาก็คงตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะแต่นี่เขาปิดเร็วจำได้ว่าเขาปิดสี่โมงเย็น
เดี๋ยว
ก็น่าจะแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนั่นแหละ ก็บอกผมก่อนเดี๋ยวผมจัดสรรเวลา
ได้ค่ะ
ครับนี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะคะโอเค
นี่เดี๋ยวเราจะผัดกะเพรากัน อ่ามาเริ่มกันเลยครับ
เดี๋ยวก็เทียมก่อนนะคะ
เยี่ยม พริกเตรียมมาแล้ว
ค่ะใช่อาจารย์
พริก พริกอะไรนะฮะพริก
พริกเหลืองกับพริกแดงจินดาค่ะ
อ่าสองอย่าง เมื่อวานมี เอฟ ซี โทรมาจากประเทศเยอรมัน โทรมาบอกว่าโอ้ยดูแล้วเชฟทองทำ
อ๋อแล้วคะ
อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะไปอยู่ประเทศเยอรมันสี่สิบปี
อ๋อ โอ้
เขาดูบอกเชฟทองที่เห็นนะทำมาถูกต้อง
อ๋อเหรอคะ
ทำเขียวหวานทำอะไรเนี่ยนะขั้นตอนมันต้องแบบนั้นแหละ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะเอา
<laughs> ฮะ นั่งคุยกันอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อ
ลง
เอาเนื้อลงไปผัด
ใช่ เนื้อเปื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ อืม
แต่ที่เหลืองที่เหลืองเพราะว่าเราใช้พริกเหลืองเยอะนะคะมันก็เลยเหลือง
จ้ะ ก็หอมดี
จ้ะ ผัดกะเพราต้องพริกเหลืองเยอะ
เอ๊ะอย่างนี้ลูกชิ้นที่ว่าเนี่ยเราก็ผัดกะเพราได้นะ
ๆได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
ได้ไหม เออ <coughs> เริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วอ่ะเติมน้ำซุปหน่อย
<laughs> ผมมาอยู่ห่างๆก่อน แปลว่า ถึงพริก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าที่ที่ว่าน่ะที่เราคุยกันน่ะผมก็ยังอยากไปอีก
อ๋อค่ะ
เพราะวันนั้นไปแบบ เอ่อเหมือนกับเวลามันจำกัด ก็นั่ง
อืม
นั่งทานได้ไม่ไม่อะไรได้เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเขามีแบบ จัมโบ้นะเขาเรียกว่าอะไรเกาเหลาจัมโบ้สั่งมา
อ๋อ ปรุงเลยนะคะ
อ่าปรุงจ้ะ
ปลาน้ำตาลหน่อยนึง ปรุงรส
ปรุงเลยเราทานเอง อืม
เติมน้ำพริกหน่อยนึง ใส่น้ำปลาจะได้หอม
ใช่ กะเพรามันต้องมีกลิ่นน้ำปลาเนาะ
ค่ะ พี่โดโดจามเลย
เอาเลยครับปรุง รส ที่เราชอบ
มันมีน้ำคลุกคลิกหน่อยนะจ๊ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะราดข้าวฮะ
ค่ะ
กะเพรามันต้องทานแบบราดข้าว แล้วไข่ดาวโปะใช่ เหมือนอย่างที่เห็นเขาทานกะเพราถาดอะ
ใช่ใช่
ล้อมวงทานกัน แต่นี้เดี๋ยวเราราดข้าวเป็นจานๆไปครับเอาใส่
เทหากะเพราลง เอาเยอะๆเลยอร่อย
ใช่ครับ หอมหอม ราดข้าวเลยเชฟ ไม่ต้องใส่ถาดใส่เทเราตักข้าวแล้วราดไปราดไปเนาะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ไข่ดาววาง นี่เราแบบนี้เลยมา ของผมไม่ต้องเยอะนะครับลดน้ำหนักอยู่
โอ้โหไม่ได้ค่ะ
<laughs> เอาของเชฟนั่นแหละ แล้วแล้วใครแล้วพี่อ้อมล่ะพี่อ้อม
เดี๋ยวให้ไข่ดาวสองเลยนะคะ อย่าหาว่าหนูบังคับนะ
<laughs>
อย่าหาว่าหนูบังคับนะคะ
อือหือ
ให้ไข่ดาวสองฟองเลย
นะครับ
อันนี้ของ ของพี่โดโด้ค่ะอันนี้
เอาเลยตักเลยครับตักเลยครับบายครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูตรงที่ทานข้าวนี่ครับเสร็จแล้วครับนี่ให้เพื่อนดูนี่ โดหิวยัง เอากินเลยทานเลย
ท่านท่านหมดไหมครับ
หมดไหม
ให้ไข่ดาวสองฟองเลย
ไม่เหลือ
ไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เหลือพี่สำหรับพี่โดให้เพื่อนดูใกล้ๆอืม หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ น่าทานมากนี่ดูจานพี่โดไข่แดงแดง อืม นี่ครับ อือหือ ไปทานข้าวมาแล้วนะครับเป็นไงครับฝีมือตัวเองเชฟทอง
ชิมนะคะ
ผมชิมเลยโอ้เนื้อเปื่อยดีจังเลย
เอาเปื่อยนะจ๊ะ
ใช่ ไปต้มก่อนก็ก็ดีมันก็ยิ่งเปื่อยเปื่อยขึ้นอีกหน่อยนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ตอนเขาทำมาทางร้านเขาบอกว่า เออมันจะยังไม่เปื่อยเหมือนกับที่เขาขาย เพราะว่าพอเขาตุ๋นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะหั่นแล้วเขาก็จะเอาไป ตุ๋นตอนตอนตอนที่ขายหน้าร้านอีกทีนึง
อืม
อืม พอดี โดโดลองพูดว่าอะไรพอดีแหละ
พอดีพอดี
อืมพอดีพอดี
<laughs> พอดีแหละครับ
อืม
ไม่ได้ดีเลย
อืมพอดีพอดีใช่ไหม
รับรอง
อืม พูดถึง วันวันพุธนะวันพุธไหนเชฟทอง บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพราะว่ากลางวันก็ออกไปทานข้าวกลางวันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปไปรถผมเอารถขับรถพาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องชวนพี่เล็กไปด้วยเพราะว่า
อืม ได้
เพราะว่าพี่อ้อมกันไม่ค่อยจะทาน แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ทานเหมือนกันแต่ว่า
ซื้อมา ซื้อมา พี่อ้อมไม่ไม่ได้ไปก็ซื้อมา
แต่มันไม่อร่อยเหมือนไปทานที่ร้านนะคะ
ซื้อมาฝาก ใช่
ก็แปลกอย่างหนึ่งเนาะ
อ่ะ ที่เงียบไปนี่เพราะอร่อยพูดไม่ออก
<laughs>
อร่อยมาก
จะโดนอะไรไหมครับ
เน้นเน้นโดโด้ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องผัดกะเพรา
ของโปรด
ของโปรด ก็อิ่มอร่อยครับนี่
อ่าอิ่มเรียบร้อยค่ะ อันนี้
พี่โดโด้ไม่กินข้าวขาว
จ้าของอันนี้ ของพี่โดโดไม่ทานข้าวขาวกันนะวันนี้
ใช่
หนูก็ลืมไปไม่ได้ผัดข้าวผัดให้หรืออะไร
ไม่เป็นไรครับอย่างนี้แหละ
ลืมไป
ไม่ไม่อยากให้ทานข้าวเย็นเยอะอยู่แล้ว
อ๋อค่ะก็แต่ว่าได้ได้ไข่ดาวไปสามฟองอยู่วันนี้ก็ก็ยังโอเค
ครับ พี่โดอร่อยไหมอร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
ครับขอบคุณเชฟก่อนขอบคุณขอบคุณใคร ขอบคุณใคร
เชฟทอง
โอ้น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนหัน
จำ
ขอบคุณ
มาขอบคุณ
จำได้
ครับ
ขอบคุณคร
ครับก่อนัขอบคุณค่ะ
บ นะครับเมื่อกี้พอดีถ่ายทอดสดกันฮะ เพื่อนๆเดี๋ยวก็จะเอาที่คุยถ่ายทอดสดไว้ตอนท้ายตอน
<laughs>
end screen นะครับเพื่อนๆครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณเชฟทองครับที่ผัด
จ้าขอบคุณค่ะ
กะเพราอร่อยอร่อยให้ทาน
จ้าโอ้ยขอบพระคุณค่ะ
นะครับแล้ววันหลังใช่ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวตามสัญญาเชฟทองว่างเมื่อไหร่ก็บอกวันพุธไหนไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ไว้โอกาสหน้ามาทานกันใหม่นะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ จ้า
นะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โดโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี